ก็สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาแนะนำวิธีการปลดล็อก Samsung Galaxy A34 5G ก็ถ้ามีงานเข้าครับจะมาทยอยทำให้ดู ก็สำหรับท่านๆนะครับที่ลืมรหัสผ่าน ใส่แล้วลืมหรือว่าต้องการล้าง Samsung Account จำ password ไม่ได้ครับลงชื่อออกไม่ได้ อย่างแรกเลยครับเราจะมารีเซ็ตเครื่องกันก่อนสำหรับ A34 5G ครับต้องมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าคอม PC ก็ได้ครับ ให้เราเสียบสายระหว่างคอมพิวเตอร์ครับกับมือถือของเรา ก็แนะนำครับสาย Data ต้องเป็นสายคุณภาพดีหรือว่าสาย Data แท้ อย่างแรกเลยครับให้เรากดปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลบนะครับกดแช่พร้อมกันนี่ครับ แล้วก็ระหว่างเครื่องดับนะครับให้เราย้ายนิ้วจากปุ่มลบนะครับขึ้นไปที่ปุ่มบวก volume บวก แต่ปุ่ม power ก็ยังแช่ไว้อยู่อย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับกดแช่ไปเรื่อยๆเลย สังเกตว่ามันจะขึ้นโลโก้ Samsung Galaxy นี่ครับ เครื่องก็จะเข้ามาหน้า Recovery Mode กรณีมาแบบนี้ครับแสดงว่าเรามาถูกทาง ถ้าไม่เข้ามาแบบนี้นะครับให้เราปิดเปิดเครื่อง ก็เริ่มทำตามขั้นตอนแรกใหม่เลย พอถึงขั้นตอนนี้ครับให้เราเลือก Wipe Data ทับ Factory Reset กดปุ่ม Power หนึ่งครั้งครับเพื่อเลือกนี้ครับกดเข้าไปเลย พอถึงหน้านี้ครับให้เราเลือกไปที่ Reset ข้อมูลเป็นค่าเริ่มต้น กดปุ่ม Power หนึ่งครั้ง เครื่องก็จะทำการล้างข้อมูลทั้งหมดครับทำแบบนี้ครับข้อมูลเครื่องจะหายหมดเหมือนเราซื้อเครื่องมาใหม่ ตอนต่อมากด Reboot System Now บนสุดครับกดเข้าไปเลย 1 ครั้ง 1 2 3 นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการล้างรหัสผ่าน แต่ตอนที่เปิดเครื่องมาครับเครื่องจะให้ใส่ Gmail ขั้นตอนนี้ครับสำคัญเราต้องจำให้ได้ ถ้าจำไม่ได้ทำยังไงต่อมาครับมาดูต่อกันได้เลย ก็รอให้เครื่องรีบูตครับประมาณ 4-5 นาทีโดยประมาณ ก็ตัดมาตอนที่เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ ตรงนี้เครื่องก็จะเข้ามาหน้าจอยินดีต้อนรับสีขาวแบบนี้ ให้เรากดเข้าตามระบบได้เลย สังเกตไหมครับเครื่องนี้เครื่องก็จะติด Gmail ลูกค้าจำรหัสผ่านไม่ได้จำ Gmail ก็ไม่ได้ ก็จำเป็นต้องใช้โปรแกรมนะครับในการปลด กรณีเพื่อนๆครับต้องการจะปลดเอง ตอนค่อนข้างยุ่งยากครับแนะนำไปหาช่างจะดีกว่า การปลดล็อก Gmail ของรุ่นนี้เราจะใช้โปรแกรม Unlock 2 นะครับเป็นการปลด ให้เราปิดเครื่องให้สนิทนะครับ มาเริ่มขั้นตอนกันได้เลย ก็ให้เรากดแช่ครับปุ่มบวกปุ่มลบนะครับ แช่ไว้เลยแล้วก็เสียบสายที่เสียบครับก็คือสายระหว่างคอมกับก้นชาร์จ เครื่องก็จะเข้ามาที่หน้า Odin Mode แบบนี้นะครับ ให้เราหน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ รอเลยครับตอนนี้เสียบสายรอไว้เลย ก็จะตัดไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เปิด Unlock Tool ขึ้นมาเลยครับ เข้าไปที่ Samsung นะครับ Samsung พิมพ์เลือกรุ่นครับ A34 5G แล้วก็เลือกไปที่ Odin Mode นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Erase FRP 2023 นะครับ แล้วก็ปล่อยโปรแกรมทำงานไปเลย ถ้าโปรแกรมวิ่งแบบนี้นะครับ แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว FRP โอเค ตอนนี้ครับรอเครื่องปิดเปิดเครื่องใหม่ ก็จะสามารถเข้าหน้าจอปกติได้ครับโดยไม่ติด Gmail กรณีนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการล้างข้อมูลเอง เราจะสามารถล้างได้เฉพาะรหัสผ่านนะครับ ส่วนการล้าง Gmail ครับแนะนำให้ไปหาช่าง เพราะว่าขั้นตอนค่อนข้างที่จะยุ่งยาก ต้องใช้โปรแกรมในการปลดเทคนิคเล็กๆน้อยๆการปลดแต่ละครั้งครับเมื่อเวลาผ่านไปไอของ Samsung หรือว่ามีการอัปเกรด Android ต่างๆครับ วิธีการก็จะเปลี่ยนคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ